สวัสดีครับ หากคุณเปิดคลิปนี้ในวันที่รู้สึกเหนื่อยวันที่โลกทั้งใบดูเงียบเกินไป ผมอยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว บางวันในชีวิตเรา มันไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีรอยยิ้ม มีเพียงความรู้สึกอ่อนล้า ที่เราก็อธิบายไม่ได้ว่ามาจากไหน มันเหมือนเรากำลังเดินอยู่กลางเมืองใหญ่ แต่กลับรู้สึกว่าไม่มีใครเห็นเราเลย วันนี้ผมอยากชวนคุณมานั่งเงียบๆสักพัก ลองฟังเสียงของหัวใจตัวเอง แล้วถามมันเบาๆว่า เหนื่อยไหม ถ้ามันตอบว่า เหนื่อย ขอให้คุณรู้ว่ามันไม่ผิดเลย ไม่ผิดที่จะรู้สึกอ่อนแรง ไม่ผิดที่จะรู้สึกเหมือนกำลังจมลงไป ไม่ผิดที่จะยังไม่ดีขึ้นทั้งที่พยายามสุดหัวใจแล้ว ชีวิตมันไม่ได้ต้องการให้เราชนะทุกวัน แต่ต้องการให้เรายังยืนหยัดได้ แม้จะล้มมาเป็นสิบครั้ง เราโตมากับคำว่าต้องสำเร็จ สังคมบอกว่าเราต้องดีต้องเก่ง ต้องไม่พลาด ต้องมีบ้าน มีรถ มีเงิน มีความรักที่มั่นคง แต่ไม่มีใครบอกเราว่า บางวันแค่ลุกจากเตียงได้ ล้างหน้าแปรงฟันออกไปใช้ชีวิต ก็ถือว่าเราชนะแล้ว เพราะความพยายามบางอย่าง มันยิ่งใหญ่ในความเงียบ ไม่มีเสียงชื่นชม ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังของคนที่ยังยืนอยู่ ต้องผ่านอะไรมาบ้าง จงภูมิใจ แม้วันนี้คุณยังไม่ถึงปลายทาง แต่อย่างน้อย คุณก็ยังไม่ยอมแพ้ เคยไหม เวลามีคนพูดว่า แค่นี้เองทำไมไม่ทำให้ได้ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าแค่เรายังหายใจอยู่ได้ก็เหนื่อยแค่ไหน โลกภายนอกอาจเห็นว่าเราเฉยเมย แต่ลึกๆข้างในเรากำลังต่อสู้อย่างเงียบๆ กับความรู้สึกที่บอกให้เราล้มเลิก กับความคิดที่บอกว่าเราไม่ดีพอ การพยายามใช้ชีวิตต่อในวันที่ใจมันเหนื่อย มันคือการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว อย่าวัดคุณค่าของตัวเองจากชีวิตของคนอื่น คนอื่นสำเร็จตอนอายุ ยี่สิบห้า คุณสำเร็จตอน สามสิบห้า ก็ไม่ได้แปลว่าคุณด้อยกว่า ต้นไม้บางต้นใช้เวลา สิบ ปีเพื่อแตกยอดครั้งแรก แต่เมื่อมันเติบโต มันกลายเป็นไม้ใหญ่ที่มั่นคงกว่าใคร บางคนมีเส้นทางที่ราบเรียบ บางคนต้องเดินผ่านหุบเหวและพายุ อย่าเปรียบเทียบเส้นทางชีวิตของคุณกับใครเลย เพราะคุณไม่ได้เริ่มจากจุดเดียวกัน วันที่แย่อาจไม่ได้มีไว้ให้สู้ แต่อาจมีไว้ให้หยุดพัก บางครั้งเราต้องยอมรับว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้ว ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะเราเป็นมนุษย์ ให้เวลาให้ตัวเองบ้าง ร้องไห้บ้างก็ได้ ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้ ความเข้มแข็งที่แท้จริงไม่ใช่การไม่ร้องไห้ แต่คือการลุกขึ้นใหม่ หลังจากน้ำตาหยุดไหล หลายคนกลัวการเริ่มใหม่ กลัวว่าจะผิดหวังเหมือนเดิม กลัวว่าจะล้มอีก แต่การกลัวไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ มันแปลว่าเรามีประสบการณ์ และการกล้าเริ่มใหม่ ทั้งที่เคยเจ็บ คือพลังที่งดงามที่สุดของมนุษย์ อย่าให้ความล้มเหลวในอดีตมาขโมยความหวังในอนาคต สุดท้ายแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเราเจ็บตรงไหน ไม่มีใครเดินผ่านสิ่งเดียวกับเราได้จริง ดังนั้น อย่ารอให้ใครมาเข้าใจ แค่เราเข้าใจตัวเองก็พอ โลกภายนอกจะพูดอะไรก็ช่าง แค่หัวใจข้างในของเรายังยืนยันว่าเราจะไม่ยอมแพ้นั่นก็เกินพอแล้ว คุณไม่ต้องเป็นคนเก่งที่สุด คุณไม่ต้องเข้มแข็งที่สุด แค่คุณยังอยู่ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ผมไม่รู้ว่าคุณเจออะไรมาบ้าง แต่ผมรู้ว่าคุณพยายามมากแค่ไหน และผมอยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องชนะทุกวัน แค่ไม่ยอมแพ้ก็พอแล้ว หากคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ ขอให้คำพูดเหล่านี้เป็นเพื่อนที่อยู่ข้างคุณ ในวันที่คุณรู้สึกว่าโลกไม่เข้าใจ คุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียว และทุกความพยายามของคุณมีความหมายเสมอ ขอบคุณที่ยังไม่ยอมแพ้ แล้วเราจะพบกันใหม่ในวันที่หัวใจคุณพร้อมจะเดินอีกครั้ง ขอบคุณที่รับฟังครับ และติดตามครับ